ดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
อ่ะแนะนำตัว
ะ
ะ
หน่อยค่ะ
โอเค let's go สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hi guys พวกเรา JustmineNika นะคะ
Hi guys เราจัสมินกานะคะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
กับซิงเกิลล่าสุดเพื่อนเตือนแหละ
โอ้
ใช่ค่ะ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่พวกเรา จัสมิน-ณิก้า นะคะ ได้ปล่อยออกมาตอนนี้นะคะล้านวิวแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะเย้
นี่
เออ
ใช
happy มาก ๆ ค่ะ แล้วก็ดีใจกับผลตอบรับที่ได้มามาก
่
ๆ ค่ะใช่
ยา
จริงๆก็ตั้งแต่ซิงเกิลแรกแล้วนะ
ค่ะ
ก็แบบว่าสร้างปรากฏการณ์การร้องกรามค้างกันไป
ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออแต่เพลงนี้คุณก็ยังมีปรากฏการณ์กรามค้างได้อีกอยู่นะ
ได
คือมีได้อีกเรื่อยๆเลยค่ะ
้
พวกเราพยายามทำให้เป็น signature
เหมือนเป็น signature ไปแล้วใช่
ใช่ค่ะ
เออรอบนี้เป็นไงกับเพลง
อุ้ย happy ชอบมากๆถือว่าโชว์ความเป็น
ใช่ค่ะ
จัสมิน-ณิก้า ได้ดีมากๆเลยค่ะในเพลงนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพี่แอมมาแต่งให้ด้วยค่ะ
ใช่
ใช่
เออแล้วในการแบบเรามีส่วนร่วมอะไรไหมหรือเราเอาแบบประสบการณ์ของเราไปหรือเปล่า
เฮ้ยมีค่ะ ความจริงแล้วเนี่ยพี่แอมให้พวกเราได้ลองดีไซน์ด้วย อย่างตัวหนูอ่ะใช่เวลาอยู่ในห้องอัดเนาะเขาก็บอกว่างั้นจัสมินว่ายังไงเดี๋ยวลองมาซิลองไล่มาซิยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ในการร้อง อือฮึ ใช่
จัสมินว่ายังไง
หนูก็ว่าพี่แอมว่ายังไงหนูก็ว่างั้นเลยค่ะ
<laughs>
อะไรนิก้าว่ายังไง
คือสำหรับของหนูเนี่ยจะมีเทคนิคการเปลี่ยนการร้องนิดหนึ่งค่ะ จากที่พี่แอมบอกมา
เออ
พี่แอมเนี่ยอยากให้มีความเติมลมเข้าไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่จริงเราเป็นคนที่ร้องด้วยพลังทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่แอมก็เลยอยากใส่ให้มีความเป็นเสียงเต็มปนเสียงลม ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ใช้เสียงลมค่ะ ใช่ ในเพลงนี้
มันมีท่อนไหนไหมที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเราชอบที่สุดในส่วนของเรา
เอาจริงๆหนูชอบท่อนฮุกมากเพราะว่ามันตอบโจทย์มันจึกใจค่นฟังแน่นอนใช่ค่ะเพราะว่า
อืม ใช โดยเฉพาะ
เพื่อนเตือนแล้วก็ยังไม่ฟัง
อืม ถูก
บอกกี่ครั้งทำไมมันยังไม่จำ
อื
เออแล้วยังไงมันต้องเอาหัวใจไปเสี่ยงอะเนาะ
ม
เอาหัวใจไปเสี่ยงก็คิดว่าเขาจะเปลี่ยนใจไหม
ใช่ คิดว่าเขาจะเปลี่ยนจะไหม
อย่างเงี้ยค่ะพี่
<laughs> แล้วมันจะกล่าวค้างอีกไหมลูกรอบเนี้ย
คือหนูพยายามให้เป็น signature ครั้งนี้ไม่ค้าง
ว่าหนูจะเข้าโรงพยาบาลทุก
หนูบอกเลยว่าครั้งนี้หนูไม่เข้าแล้วเพราะว่าหนู
เออ
warm มาดีมาก
เออ เตรียมพร้อมอย่างดี
เรียกได้ว่าพอเพลงปล่อยมาก็คือแบบมีงานขึ้นใน stage ให้โชว์
ค่ะ
ใช่ happy มากค่ะ
แต่ได้อีกค่ะ จ้างได้อีกนะคะ <chuckles> แฮปปีค่ะ
หนู happy มากๆใช่
แต่เรียกว่าแบบรอบนี้ก็มากับแฟชั่นเสื้อผ้าที่แบบว่าก็
โอ้
จึ้งอยู่นะ
วิบวับค่ะวันนี้
ใน MV ใน MV
อ๋อใน MV
อ๋อ ใน MV อ๋อ
ใน MV ถือว่าเปลี่ยนลุคไหมคะ
มันจึ้งตลอดอยู่แล้วเอางั้นก็จึ้งใน
ขอบคุณ
<laughs>
MV ก็จึ้ง
ค่ะ ใน MV ถือว่าแบบเปลี่ยนยุคมันเป็นแนวเรโทรค่ะเป็นแบบว่า 70 80 90
ใช่ ได้แต่งตัวแบบใหม่ แล้วก็ทรงผมใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่ ทรงผมที่ไม่เคยทำมาก่อน
feel ย้อนยุค
ใช่
แต่อันนี้แบบว่าของจัสมินมีแบบว่าไปเป็นผมสั้นด้วยนะ
อุ๊ยใช่เปลี่ยนลุกมาก
ใช่ค่ะ เป็นลุคคือ feel
เขาอยากผมสั้นมานานแล้วสานฝัน
ถูก
สั่นฝัน
สานฝัน
สานฝันมาก
เออแล้วเป็นไงตอนแบบมิก้าเห็นเขาในผมลุกผมสั้น
คือก็รู้สึกว่าเขาเหมาะกับผมสั้นนะ ตัดไหม ตัดเลยไหม
ตอบดี
ตอบดี เหมาะ เพราะว่าเขาเป็นคนหน้าเล็กอยู่แล้ว เขาตัดทรงผมไหนก็สวยค่ะอุ๊ย
ตอบดีมากค่ะ
เออมันกระแสดีอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบซิงสามมันได้เตรียมตัวไปยัง
<chuckles> ว้าว
เตรียมตัวแน่นอนค่ะ
ถาม
มีแน่นอนค่ะ
ใช่
รอติดตามเลยค่ะทุกคน
คราวนี้จะผัดกันบ้างให้มิก้าเป็นนางเอกบ้าง
ว้าย
พี่เพราะความจริงแล้วเนี่ย
ยังไงสิ
พวกหนูสองคนเนี่ยเป็นนางเอกเด้เป็นนางเอก่เลยใช
ใช เราคือนางเอกทั้ง
่
หรือว่าความจริงแล้วที่เขามาบอกเราเตือนเราแล้วพอสุดท้ายแล้ว
คู่
ไม่ฟัง
ไม่ฟังแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
หนูไปเป็นคนคบเอง
เราคือตัวละครเออ
อ้าวไม่ใช่เราเล่น
คุณพี่เป็นตัวละครลับเหรอคะ
รับเหรอ
ใช่ตัวละครลับไม่ได้
อ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเราหรือว่าเราจริงๆเราคือตัวละครลับ
อืมก็ไม่แน
อาจจะเป็นในซิงเกิลต่อ่ไปให้เราติดตามกันดีกว่า
ใช่
เอ
เอ
อ
อแล้วเราจะมีแบบได้ไปแบบโชว์ที่ stage ไหนบ้าง
มีแน่นอนค่ะเร็วๆนี้ เอาจริงๆ อยากให้รอติดตามเพราะว่าจะมีมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ XOXO Entertainment จะอัปเดตตารางมาตลอดเลยค่ะ
ใช่
อื
ใช่ค่ะ
มเรา ขออัปเดตทางนี้หน่อยนะ
ค่ะ
เออ
ในฐานะดาราสาวท่านหนึ่ง
ว้ายได้
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวถามว่าเป็นยังไงเพื่อนที่เป็นดาราสาวท่านหนึ่งนะเดี๋ยวเราต้องถาม
เลย
feedback ผู้ชมก่อนได้ชมไหมได้ชมไหม
อุ๊ยหนูชมทุกตอนตอนนี้ตอน6แล้วถูกไหม
เออ
เอ้ยตึก
ตอน6แล้วค่ะพี่
6ใช่ไหม
เออใช่
เพื่อนก็ตกใจ
ใช่มา
ใช่ใช่ใช่
คือเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ยัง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 7 8แล้ว
6
7 8 9แล้วอาทิตย์กัน
ไม่ใช่หรอ ยังเก้าเอานี้เก้าต่อไปเก้า
เก้าถามสิคนดูทุกอาทิตย์อ่ะ
7 8เหรอโอเค
อันต่อไปเก้าแล้วอืม
งั้นดูถึง8แล้วค่ะเพราะดูจบหมดแล้ว
เป็นยังไงบ้างเวลาเราเห็น
เออเป็นไงบ้าง
คือรู้สึกว่าเฮ้ยดาราสาวเหมือนกันนะเราอะเพื่อนแสดงดีมากค่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเข้าถึงตัวละครได้ดีมากๆแล้วก็เขาสื่อว่าความเป็นกาหลาอะในตัวละครคือดีมากๆจริงๆค่ะ
ดาราสาว เออเรามีถ้าเรามีโอกาสเราอยากลองไหม
อะไรนะคะ
ถ้าเรามีโอกาสเราอยากลองไหม
อยากค่ะอยากก็ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ได้หมดเลยค่ะ
อยากมาแนวเดียวกับเขาหรือว่าเราอยากแบบว่าเป็นแบบ
เออ
โอ้โฮได้หมดเลยค่ะคือหนูแบบรับหมดถ้าเป็นแนวแบบย้อนยุคแบบเขาก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบแนวใหม่ๆก็ได้ค่ะใช่
เออ เออเลิศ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 เอาเลย
<giggles>
อ่ะมาถึงเราบ้างในฐานะ
ค่ะ
โอเคค่ะเป็นไงคะกาหลา
ดาราสาวไป
happy ค่ะ ตื่นเต้น ยังตื่นเต้นอยู่เสมอเวลาคนเรียกได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่ะให้เพื่อง่ายขึ้นโอเค
โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
happy มากค่ะกับกระแสตอบรับเมืองลับแลค่ะ ไม่ใช่แค่หนูเอาจริงๆ ทุกคนที่เล่นพี่ๆเบื้องหลังรู้สึก happy แล้วขอบคุณทุกคนมากๆที่ appreciate ในสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำมากๆอะค่ะ แล้วก็กาหลาดีใจทุกคนดีใจมากๆ อืมใช่
แต่ว่าเราท้องหลายคนก็บอกว่าท้องแล้วแต่เปรี้ยวมากนะ
ว้าย
เพราะหนูคือตัวมัม
<laughs>
เราก็คือยิงเราเอ้ยไม่ใช่สิเราก็คือแบบว่าเอามีดฟันเตะ
เออ
ไม่สนอะไรเลยนะ
หนูเรียนเราเรียนวิชามาแต่ความจริงแล้วอยากให้ติดตามเพิ่มเติมค่ะ มันจะมีที่เยอะกว่านี้แน่นอน
เออเรียกว่าตอนนี้ก็แบบกำลังเข้มข้นเลยนะ
ใช
เอ่ อยังไงแล้วเราจะมีอะไรจากตัวอย่างที่เห็นมาล่าสุดที่เขาปล่อยมา
อุ๊ย สปอยล์เปล่า
ก็ปล่อยแล้วก็เอาจริง ๆ แล้วเนื้อเรื่องอะค่ะ ไม่อยาก spoil เยอะเดี๋ยวคนดูแบบว่าจะแบบไม่หนุกไม่หนุก
เออแต่เราออกมา 2 เดือนแล้วนะเราจะกลับหรือเราจะอยู่
เออ เอ้ยเราจะบอกว่าทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละว่าเราจะได้กลับไปแน่นอน แต่ว่าจะกลับไปในเวอร์ชันไหนอยากให้ลองติดตามค่ะ
เออเราจะเอาผู้มาเรากลับไปด้วยหรือเปล่าหรือว่า
ไม่รู้นะเออ
ต้องรอดูเอง
ใช
เออ่ อะยังไงร่วมงานกับเพื่อน
นักแสดง
happy ค่ะ พี่ๆนักแสดงทุกคนน่ารักมากๆ ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคน โดยเฉพาะแบบว่าพี่ๆที่แบบ
เป็นรุ่นใหญ่
แสดงมาแบบนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึก happy มาก อืม ใช่
อะไรคนก็ชื่นชมนะไหนลองขอบคุณแฟนๆหน่อยซีน
ก็ทุกคนคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ชื่นชอบเมืองลับแลนะคะละครเรื่องนี้เป็นละครที่พวกเราทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุ่มเททุ่มแรงใจกันทำมากๆเลยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนเราติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะมันจะมีประเด็นหลายๆอย่างให้ทุกคนได้ดูกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็วิเคราะห์กันไปเรื่อยๆค่ะอยากให้ติดตามค่ะอืม
อ่ะให้นิก้าฝากหน่อยเพื่อนเตือนแล้ว
ค่ะ ก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเรา จัสมิน-ณิก้า ด้วยนะคะ ซิงเกิลล่าสุดค่ะ เพื่อนเตือนแล้ว ฟังได้ที่ YouTube ของ XOXO Entertainment นะคะ
Yeah. One two
เพื่อนเตือนแล้ว
เตือนแล้วก็ยังไม่ฟังบอกกี่ครั้งทำไมมันยังไม่จำ
ก็เอาหัวใจไปเสี่ยงคิดว่าเขาจะเปลี่ยน
จะไหม
เออแล้วมันต้องทำท่ายังไงด้วยนะ
จะไหม
เราต้องทำมีอย่างนี้ด้วยปะ
ต้องงี้ด้วยอ่ะก็จะเป็นท่า
เออ โอเค
ใช่แบบนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ